1945 ทหารญี่ปุ่นเข้าต่อสู้อย่างไม่กลัวตายทำให้การบุกครั้งแรกเป็นไปด้วยความยากลำบากจนได้กำลังเสริมทางอากาศ และได้การสนับสนุนปืนใหญ่บนเรือรบจึงทำให้ยึดชายหาดทางด้านเหนือได้สำเร็จ เมื่อยึดหัวหาดทางด้านเหนือได้แล้ว 5 วันต่อมาพวกเขาก็ไม่รอช้าเริ่มดำเนินยุทธการแซนดี้เพื่อบุกเข้าทางด้านใต้ของเกาะทหารญี่ปุ่นที่เหนื่อยล้าจากการถูกโจมตีครั้งแรกพ่ายแพ้โดนตีแต่ก็ไม่เป็นท่าและต้องถอยร่นออกไปอีกด้านของเกาะและนี่คือฝันร้ายของทหารญี่ปุ่นที่ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้พวกเขาคงเลือกที่จะโดนจับเป็นเชลยหรือยอมโดนยิงตายเสียยังดีกว่าพวกเขาจำต้องเดินทางผ่านบึงที่เต็มไปด้วยต้นโกงกางเป็นระยะทางกว่า 16 กิโลเมตร เพื่อไปรวมพลกับทหารที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ก่อนที่จะนำกำลังกลับมายึดเกาะคืนทหารกว่า 500 นายที่เหลือถูกโจมตีโดยจระเข้น้ำเค็มฝูงใหญ่ที่รอคอยเหยื่ออย่างใจจดใจจ่อทหารญี่ปุ่นกลายเป็นอาหารอันโอชาของพวกมันกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณในบันทึกกล่าวว่ามีทหารรอดตายมาได้เพียง 20 นายครั้งหนึ่ง Guinness World Record เคยบันทึกไว้ว่านี่คือการโจมตีที่โหดร้ายที่สุดจากสัตว์ป่าแต่ภายหลังได้มีการถอดเรื่องนี้ออกไปเนื่องจากมีหลักฐานการค้นคว้าเพิ่มเติมว่าจำนวนผู้เสียชีวิตอาจไม่สูงถึงขนาดนั้นเพราะบนเกาะยังมีสัตว์มีพิษชนิดอื่นๆ